คุณทราบหรือเปล่าครับว่านักธุรกิจเครือข่ายที่สมัครเข้ามาทำธุรกิจทุกๆ100คนนั้นจะมีคนล้มเหลวประมาณกี่คน ถ้าคุณไม่ทราบผมขออนุญาตเฉลยคุณได้ทราบเลยว่า เมื่อมีคนสมัครเข้าทำธุรกิจทุก100คนนั้นจะมีคนล้มเหลว 95-97 คนครับ จะเหลือรอดอยู่ 3% เท่านั้นในช่วง3เดือนแรก และหลังจากนั้นจะเหลือแค่1คนเท่านั้นภายใน5ปีแรกนี่เป็นสถิติที่น่ากลัวมากๆแล้วเกิดขึ้นกับทุกบริษัทธุรกิจเครือข่าย ทุกประเทศนะไม่ใช่เพราะประเทศไทยเท่านั้นเพราะว่าทุกธุรกิจเครือข่ายมีทุกประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า สถิติที่น่ากลัวนี้เนี่ยมันทำให้คนนั้นสาปส่งนะสาปแช่งหรือไม่ก็รู้สึกเข็ดกับธุรกิจเครือข่ายนะธุรกิจที่เราต้องการที่จะสร้างจากทุกบ้านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ ปัญหาที่ทำให้คนล้มเหลวคืออะไรทราบไหมครับ ปัญหาก็คือว่า 1. คนไม่รู้วิธีการทำการตลาดที่ work ไม่รู้วิธีฮะเพราะสิ่งที่เขาได้รับการสอนมาในการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นส่วนมากแล้วก็คือให้ list รายชื่อคนรู้จักทั้งหมดและให้โทรชวนคนเหล่านั้นรายชื่อหมดแล้วทำไงต่อก็พยายามชวนคนไม่รู้จักแล้วไม่รู้จักจะไปชวนอย่างไรคนส่วนมากจึงก้าวข้ามผ่านขั้นตอนนี้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นคนส่วนมากนะครับยังไม่รู้วิธีการในการปรับใช้เอาเทคโนโลยีนะครับมาช่วยในการสร้างธุรกิจตัวผมเองเคยประสบปัญหาอย่างมากในการสร้างธุรกิจในรูปแบบเดิมๆนั้นไม่ว่าจะชวนใครก็ตามจะโดนปฏิเสธปิดโทรศัพท์นะไม่รับสายอยู่ตลอดเวลาหรือว่าชวนคนเข้ามาได้ให้เขาซื้อสินค้าหรือให้เขาสมัครเข้าร่วมธุรกิจแล้ว คนที่สมัครเข้ามาร่วมธุรกิจก็จะตายออกจากธุรกิจอย่างรวดเร็ว ชีวิตการสร้างธุรกิจของคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า การสร้างธุรกิจในรูปแบบเดิมๆนั้นเปรียบเสมือนการเติมน้ำลงไปในกระป๋องที่มีรูรั่วอยู่เต็มเลยคุณนึกภาพออกไหมน้ำนั้นเปรียบเสมือนคน คุณเติมคนเข้าไปในระบบสปอนเซอร์คนเข้ามาคนตายออกหมดรั่วออกหมดเมื่อไหร่จะเต็ม เพราะฉะนั้น การเอาวิธีการทำการตลาดที่ work มาใช้บวกกับการเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการสร้างธุรกิจนั้นจึงทำให้รูรั่วที่อยู่ใต้ถังนี้นะครับถูกปะเกือบหมด จะเหลือรูอยู่นิดหน่อยเท่านั้นสำหรับคนที่ไม่จริงจัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมก็คือ หลังจากที่ผมนั้นได้ปรับเอาเทคโนโลยีนะก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตในการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังการสร้างความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังหรือแม้แต่กระทั่งการนำเสนอโอกาสทางธุรกิจกับผู้มุ่งหวังผ่านทางอินเทอร์เน็ต 100% โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยถ้าไม่ต้องการคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะว่าผมพิสูจน์วิธีการแบบนี้มาตลอด5ปีนี้แล้วมัน work มาก รวมถึงการที่คุณจะ support ทีมงานช่วยเหลือทีมงานนะให้ข่าวสารทีมงาน training ทีมงาน คุณนึกภาพออกไหมว่านักธุรกิจเครือข่ายในระบบออฟไลน์ทั่วๆไปทุกบริษัทจำเป็นจะต้องเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะไปออกไปตกตลอดเวลาเพื่อที่จะไปสปอนเซอร์คน support คนที่สมัครเข้าร่วมธุรกิจแล้วคุณคิดว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากแค่ไหนมันเหนื่อยมากเงินรายได้มาแทบไม่พอผมคุยกับพี่น้องที่สร้างธุรกิจเครือข่ายแล้วคนที่มาปรึกษาผมเยอะแยะมากมายคนเหล่านั้นเปลือกนอกนะดูมีรายได้เยอะแยะมากมายแต่ข้างในแล้วนี่เงินที่ได้มานั้นหมดเกลี้ยงนะจากการที่มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเพราะฉะนั้นวิธีการต่างๆเหล่านี้นะครับผมนำเข้ามาผนวกนะใช้กับธุรกิจที่ผมกำลังจะแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ทราบว่า มันเป็นธุรกิจที่มีการเจริญเติบโตและมีการขยายตัวที่สุดยอดมากๆเพราะว่าธุรกิจที่ผมกำลังจะแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักนั้นก็คือธุรกิจที่ชื่อว่า Organo Gold Organo Gold เป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดตัวมาบนโลกนี้นะครับประมาณ4 ปีครึ่งเท่านั้นนั้นยังเป็นบริษัทน้องใหม่ในวงการเครือข่ายระดับโลก เพียงแต่ว่าสิ่งที่ Organo Gold สร้างผลลัพธ์ในตลอดระยะเวลา4 ปีครึ่งนั้นเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกตกตะลึง ตกตะลึงแบบไหนเหรอ ตกตะลึงแบบว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท Organo Gold นั้นสามารถทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ทิ้งอันดับ2นั้นไม่เห็นฝุ่นเลย ทั้งที่อันดับ2 3 4 5 6นั้นเปิดมาแล้ว25 ปีถึง60 ปีแต่ Organo Gold เปิดมา4 ปีครึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผมนั่งเทียนพูดเอง คุณสามารถที่จะไปตรวจเช็คได้ ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า obtainer-online.com ซึ่งเป็นนิตยสารและเป็นเว็บไซต์ระดับโลกซึ่งวางตัวเป็นกลางแล้วก็วิเคราะห์ธุรกิจขายตรงระดับโลกให้คุณเห็นภาพชัดๆเลยว่าแต่ละบริษัททำยอดขายอย่างไรที่สำคัญก็คือสินค้าของบริษัท Organo Gold นั้นเนี่ยทำการตลาดง่ายมากเดี๋ยวในวิดีโอต่อๆไปผมจะแบ่งปันให้ทราบว่าสินค้าของบริษัท Organo Gold นั้นคืออะไรแต่เรามาดูผลลัพธ์ของคนที่สมัครเข้าร่วมธุรกิจ Organo Gold ก่อนดีกว่าว่าเขาสร้างผลลัพธ์ยังไง ใน4 ปีครึ่งที่ผ่านมานั้นนะครับ Organo Gold สร้างมหาเศรษฐี ในวงการธุรกิจขายตรงที่ทำรายได้มากที่สุดในโลกนะเอาง่ายๆว่า ในวงการขายตรงเขาจะมีการจัดอันดับคนที่ทำรายได้มากที่สุด1 ถึง 100 อันดับแรกของโลกนะออกมาทุกๆเดือนเลย ปัจจุบันนี้นะครับนะในเดือนปัจจุบันนี้เลยเนี่ยคนที่ทำรายได้มากที่สุดของโลก7 อันดับแรกของโลกนะของโลกเลยนะฮะรวมทุกบริษัท จะมีบริษัท Organo Gold รวมอยู่ในนั้น5 คน top 7 ของโลกมี Organo Gold ที่ทำรายได้สูงสุดของโลกอยู่5 คน อันดับ1ของโลกทำรายได้เดือนละ40 ล้านบาทบวกบวก แล้วรายได้พัฒนาเจริญก้าวหน้าเยอะมากคุณอยากทราบไหมว่าเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะว่าบริษัทนี้นะครับมีสินค้า ที่สามารถกระจายสู่มือของผู้บริโภคนั้นง่ายมาก ง่ายมากง่ายมากเพราะอะไรเพราะสินค้าของ Organo Gold นั้นเป็นสินค้าในรูปแบบในเครือของเครื่องดื่ม และเป็นเครื่องดื่มที่คนไม่ได้จำเป็นแต่ต้องการที่จะดื่มทุกวันซึ่งนั่นคือกาแฟนั่นเอง นะกาแฟของ Organo Gold นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่กระจายสู่มือผู้บริโภคเปิดมา4 ปีครึ่งเปิดไปแล้ว30 ประเทศทั่วโลก ในอีก 3 ปีข้างหน้ามีโครงการจะเปิดอีก 30 ประเทศ และเพิ่งเข้ามาที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นคุณมองเห็นโอกาสไหมว่า ธุรกิจเปิด 4 ปีครึ่ง สร้างผลลัพธ์ระเบิดเถิดเทิงทำให้คนเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับ 7 อันดับแรกของโลกถึง 5 คน และใน100 อันดับแรกนั้นยังเหลืออีกประมาณ 10 คน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ติดตามฟังต่อก็คือว่า เพราะอะไร Organo Gold จึงสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ระเบิดเถิดเทิงแบบนี้ และถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสในการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอยู่ คุณกำลังเลือกอยู่ ผมขอแนะนำให้เช็คทุกบริษัท ตรวจสอบทุกบริษัทก่อนว่าระบบเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วค่อยมาดู Organo Gold ที่หลังสุด แล้วคุณจะเห็นภาพเลยว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดออกไปนั้นน่ะมันเป็นความจริงทุกอย่างเลย ในวิดีโอต่อไปในหน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้คุณได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Organo Gold ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเมื่อคุณได้เรียนรู้แล้ว คุณจะได้เรียนรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของแผนการจ่ายผลตอบแทน แล้วก็ระบบที่สำคัญมากที่องค์กรชื่อว่า OG Giver Team นี่เนี่ยสร้างขึ้นมาให้ทุกคนนั้นได้เรียนรู้วิธีการทำการตลาดที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ใช้เทคโนโลยีช่วยคุณ แล้วก็องค์กรของคุณนั้นสามารถสร้างธุรกิจให้ระเบิดเถิดเทิงแบบที่คนที่ไม่ใช้เทคโนโลยีไม่สามารถช่วยคุณได้เลย เดี๋ยวเราพบกันในวิดีโอต่อไปในหน้าถัดไปนะครับ